Tiger Eye นะ ปี่เซียะ Tiger Eye อะ ราคาปลุกเสกเรียบร้อยสามร้อยเก้าสิบบาทปกติเอาไปได้เด้อเจ้า สามร้อยเก้าสิบนี่มีปี่เซียะด้วยเนอะ รองพระสังฆราชท่านแบบปลุกเสกด้วยตัวเองเลยอันนี้ในงานพิธีเนอะ ปกติห้าร้อยวันนี้งานบุญสามร้อยเก้าสิบปี่เซียะ Tiger Eye เจ้า งามมากอันนี้เข้าพิธีเรียบร้อยนะ ท่านเจิมท่านอันนี้ด้วยตัวเองแล้วเข้าพิธีพระบรมสารีริกธาตุเนาะ ที่ท่านเห็นน่ะ แม่เชฟอันนี้ นามน้อมนามเงินนี่ช่วยเหลือ เพื่อรักษาพระบรมสารีริกธาตุ คืออย่างนี้ พระบรมสารีริกธาตุสามสี่องค์ที่ทุกท่านเห็นเนี่ย มีเขามอบให้ที่อินเดียแล้วก็พม่า ได้ให้ท่านอุทินเนี่ยไว้นะท่านรองสังฆราชพม่าคือรักษาการแทนก็คือเป็นสังฆราชนั่นเองเนาะ ให้ไว้แล้วทีนี้ เราก็ไม่สามารถจะเปิดเผยภาพที่โดนเผาได้อะ เนี่ยองค์สามองค์นี่ศักดิ์สิทธิ์มากแม่เชฟได้กราบไหว้บนบ้านแม่เชฟด้วยตัวเองนะ ไอไอสะเนี่ยเป็นส่วนลิ้นแล้วก็คอแล้วก็ส่วนเลือด คือ พลังเยอะมากจริงๆอันนี้ไม่ได้คิดไปเองนะคือแบบสุดๆของ อ่าพระธาตุ ซึ่งได้เห็นกับตาตัวเองชัดๆแบบนี้เลยค่ะท่านคะได้เห็นด้วยตาตัวเองชัดๆเลยแบบอย่างนี้เลยอ่ะ เออ ปกติท่านจะประดิษฐานอยู่ในที่นี้ บอกตรงๆนะวัด เก่าแก่ที่ ราชวงศ์ไทยมอบของสำคัญสำคัญให้ด้วยนะ ในขณะนั้น ถูกคนใจบาปเผาลาบคาบเลย พระองค์ท่านก็ เสด็จมา เพื่อที่จะ เอาพระธาตุเนี่ยให้บุคคล ใดบุคคลหนึ่งให้เก็บรักษาไว้ในยอดพระธาตุ แม่เชฟก็ เขาก็บอกว่า ว่าเก็บไว้ที่พม่าตอนนี้มันลบแล้วก็เขาเผาทำลายโบราณสถานหรือวัดวาอารามหมดเลย ท่านก็หอบพระบรมสารีริกธาตุที่ท่านได้รับมา แม้แต่เจ้าชายอินเดียอะไรก็ เสด็จเพราะว่าท่านมีวัดทั้งหมดในในโลกเนี่ยอยู่สี่สิบสามแห่ง สี่สิบสาม สี่สิบห้าแห่งโดยประมาณ ท่านก็ได้เสด็จมาที่บ้านแม่เชฟ แล้วเห็นว่าบ้านแม่เชฟนี่ อันนี้พระองค์ท่านพูดเองนะ รองสังฆราชพูดเองไม่ใช่ไม่ใช่พูดเองนะ ว่ามี พลังเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่พอสมควร และก็เห็นว่า แม่เชฟก็เป็นคนใจบุญเนาะท่านก็ว่าอย่างนี้นะบุญไม่บุญไม่รู้อะ เป็นคนใจบุญยิ่งแล้วก็จะได้ช่วยเหลือ คนอื่นมากมาย ท่านก็อยากจะ มอบ ในโอกาสต่อไปมอบอันนี้ให้ไม่ใช่สร้างเจดีย์ เพื่อให้สม กับ ให้สมกับพระธาตุกัน ในตำแหน่งที่ดี และให้แม่เชฟได้สร้างพระธาตุเพื่อจะเก็บรักษาพระอัฐิของหรือพระบรมสารีริกธาตุ ไว้ ในประเทศไทยอันนี้ก็พูดแบบพูดพูดให้ฟังเฉยๆนะแต่แม่เชฟก็ยังไม่ทราบว่าตัวเองจะมีบุญ ได้ทำสำเร็จหรือเปล่าแต่แม่เชฟก็ได้อธิษฐานไว้แล้วว่า ข้าพเจ้า จะช่วยเหลือผู้อื่นจะลดละ ความชั่วทั้งปวง ข้าพเจ้าจะไม่เอารัดเอาเปรียบจะไม่หลอกลวงจะพยายามถือศีลห้าโดยเคร่งครัด และก็จะเป็นผู้ให้ถ้าให้ได้ อันนี้ไม่ใช่อธิษฐานส่วนตัวนะไม่ได้ว่ามาพูดเอาหน้าเอาดีไม่ใช่ละคุณไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะ เพียงแต่ว่า เราก็ได้อธิษฐานเหมือนครั้งที่เคยอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดอยเชียงดาวว่าถ้าวันไหนลูกพ้นจากความลำบากแล้ว ลูกจะเป็นผู้นำทรัพย์สิน อัญมณี คืนสู่เจ้าของเขาในราคาที่เขาต้องซื้อได้ ข้าพเจ้าจะลดละความโลภความร่ำรวยเพราะว่าข้าพเจ้าก็เอาแค่พอกินแล้วนะก็ไม่ได้อยากจะเป็นรวยหมื่นล้านแสนล้านอะไรอ่ะพ่อแม่พี่น้อง อืม ก็เลยอ่า ก็เลยอธิษฐานไว้เนาะก็พูดเฉยๆแล้วต่อไปเนี่ยไม่ใช่ก็จะพยายาม ลูกก็บอกว่าแม่ก็ คือเด็กอ่ะมันก็บอกว่าไม่ใช่ไอ้แม่ก็ขาดทุนปีหนึ่งหลายสิบล้าน แม่เมื่อคืนไม่ใช่ก็เลยเรียกลูกมาคุยว่าขาดทุนยังไงกิจการของลูกก็ดำเนินต่อไปได้ให้พอกิน ไม่ให้เป็นหนี้เป็นสินใครแล้วเราก็อยู่ด้วยบุญของเราก็แล้วกัน เพราะว่าเราไม่ได้ถูกเราเป็นผู้ถูกเลือกเราไม่ได้ไปเลือก เราอาจจะเป็นผู้ถูกเลือกก็ได้ คือไม่พยายามอยากได้แต่อาจจะเป็นผู้ อันเนี้ยเราก็คิดว่าเออถ้าเรามีบุญเราก็ต้องได้ทำแล้วเราไม่มีบุญก็ก็แล้วแต่บุญเรา <laughs> เนาะอืม อ่า แม่เชฟก็ไม่เคยจะไปไขว่คว้าหรืออะไรอยากให้ราชวงศ์แม่หรือพระเจ้าแม่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ ถ้าเรามีบุญท่านจะมาเองโดยที่ไม่ต้องเรียกร้องอะไรเลยเนาะเราก็ทำ ทำไมต้องกราบไหว้อันนั้นอันนี้ก็บอกเลยว่ามัน เราต้องแม่เชฟก็แค่แสดงความกตัญญูในแบบที่ชาวพุทธทำแค่นั้นเองไม่ได้ว่าจะมาทำคอนเทนต์ให้ทุกท่าน เลื่อมใส ไม่จำเป็นอะ